สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด การบินไทยเข้มรับคนไทยกว่า สองร้อยห้าสิบ คนกลับจากอังกฤษ-ไอร์แลนด์วันที่ สิบหก มิถุนายน นาวาอากาศตรีอนิรุทธแสงฤทธิ์ผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายปฏิบัติการบินในฐานะหัวหน้าศูนย์ควบคุมการปฏิบัติการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าบริษัทปฏิบัติภารกิจรับคนไทยจากสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์กลับประเทศไทยเป็นครั้งที่สองโดยให้ความร่วมมือกับกระทรวงการต่างประเทศของไทยสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนจัดเที่ยวบินพิเศษเพื่อรับผู้โดยสารชาวไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ที่มีความประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทยสำหรับภารกิจในครั้งนี้การบินไทยรับผู้โดยสารชาวไทยจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนเดินทางมาในเที่ยวบินคาร์โก้เที่ยวบินที่ ที จี เก้าหนึ่งเจ็ด เส้นทางลอนดอนกรุงเทพออกจากลอนดอนเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีตามเวลาในท้องถิ่นถึงกรุงเทพวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีโดยมีพนักงานการบินไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ท่าอากาศยานลอนดอนฮีทโธรว์และท่าอากาศยานสุวรรณภูมิร่วมปฏิบัติหน้าที่ประสานงานและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารการบินไทยให้บริการผู้โดยสารด้วยการทำ Physical Distancing ในทุกขั้นตอนการโดยสารเพื่อหลีกเลี่ยงความแออัดและลดการสัมผัสระหว่างบุคคลรวมทั้งจัดให้มีการตรวจวัดอุณหภูมิผู้โดยสารหลังการให้บริการอาหารบนเที่ยวบินและให้บริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือตลอดเที่ยวบินพร้อมกันนี้บริษัทได้เน้นย้ำให้พนักงานต้อนรับบนเครื่องปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดขณะปฏิบัติหน้าที่บริษัทมีความเตรียมพร้อมอยู่เสมอสำหรับภารกิจเที่ยวบินพิเศษเพื่อรับคนไทยที่ตกค้างในต่างประเทศกลับบ้านเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการบริการและสอดคล้องกับสถานการณ์ในแต่ละช่วงเวลาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ